JJ Journey ที่ Nintendo ซานฟรานซิสโก
Nintendo ซานฟรานซิสโก
นี่ดงดงลาเวนเดอร์ของเขา เฮ้ยเธอผ้าห่มข้าวมันไก่ของเรา ก็คืออันนี้นะคะ ก็คือเป็นเลือกเป็นไก่ original ไก่นะคะ มันก็จะประมาณก็คือทั้งหมด สิบห้า เหรียญนะคะ นี่ทุกคนไม่มีคนขับ
โอ้โห
ให้ดูว่าถ่ายใครเห็นว่าไม่มีคนขับนะ
ไม่มีใครขับเลยนะ
แล้วเห็นแบบเต็มตัวแล้ว Golden Gate นะคะ
เราเคยไปถ่ายฝั่งนู้นแล้วเคยไปถ่ายยอดตรงนู้นแล้ว
น้องแดง น้องแดงตรงนี้ เราโชคดีมาก เราได้วิวเดิมที่นั่งเดิมของเราตั้งแต่ตอนครั้งที่แล้วสองปีที่แล้ว
สองสามปีที่แล้ว
สองปีที่แล้วที่จะเรายังไม่ได้แต่งงานเลย ตอนนี้แต่งแล้วจ้า แต่งแล้วจ้าไหน <laughs> แต่งแล้วจ้า
ปิด
ก็นี่เดี๋ยวให้ดูว่าวิวเป็นยังไง นี่วิวที่นั่งของเรานะ
มันจะมีรูปหัวใจ
แล้วมันมีรูปหัวใจไว้แบบเหมือนแบบปางกาแฟอะไรอย่างเงี้ย นี
นี่คือกล่อง่เริ่มเลย
สรุปจำได้ของขวัญเป็นกล่องเบอเริ่มนี้นะคะ ก็คือเป็น Chanel ทรง Speedy ยี่สิบห้า
ลุย
เออ ไม่ใช่ Chanel อุ้ย
ไม่ใช่
Chanel ว่าอยากได้ อุ้ยเอานั่นนั่นนั่น Good morning ค่ะ
อ่าเช้าวันที่สอง
เช้าวันที่สาม
สามอ่าสาม
เช้าวันที่สาม
หนึ่งสอง สอง
วันที่สามถ้านับจากวันทริปวันแรกของทริปไง
อ่าอ่า
วันที่สามเออเถียงกันเรื่องทริป เอ่อ ก็ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Union Square แล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ตามตามภารกิจหลักนะคะ ก็คือต่อแถวที่
ต่อแถวเข้า Nintendo
Nintendo Store ที่เพิ่งมาเปิด
อืม
แล้วก็
เปิดปีนี้ด้วย
เมื่อวานหรืออะไรสองวันที่เดินผ่านเนี่ยคือ
แถวยาวเหยียด
ยาวไปถึงนู่นแพนโดล่านู่นนะคะ ก็เลยอ่ะตรงนี้แหละ วันนี้มาเช้าแบบ
นี่มาเช้าเลย มาก่อนเปิดเลย
มาก่อนสักยี่สิบนาทีนะ ก็ยังมีคนต่ออยู่บ้างแล้วนี่ มีคนต่ออยู่บ้างแล้ว ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่ะวันนี้ดูfit check ของวันนี้หน่อยนะคะ ของคุณมีอะไรบ้างคะ
มีแพ็กเกจ
เสื้อแจ็คเก็ตข้างในเป็นเสื้อโปโลนะคะ แต่ว่าคุณเขากลัวหนาวเพิ่มแล้วก็เสื้อ
ก็มีแล้วก็มีเสื้อข้างในเสื้อยืดตัวหนึ่ง
เสื้ออีกตัวหนึ่งแล้วก็กางเกง แล้วก็กระเป๋าตั้งแต่
เอาพวก
เป็นแฟนกัน
คนแฟนซื้อให้
ใช่ ตอนนี้เป็นเมียแล้วค่ะ แล้วก็ของจำนะคะ ก็ ก็ ก็เป็นเสื้อ เอ่อ ยีน
เสื้อกระโปรง
กระโปรงนะคะ แล้วก็ใส่ไม่เห็นเลย <laughs> ไม่มี ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น
เออ กดลงเหรอ
โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ ก็คือประมาณนี้ข้าง แล้วก็เป็นยีนนะคะ แล้วก็เป็นกระโปรง แล้วก็เป็นรองเท้า New Balance นะคะ แล้วก็เป็นหมวกนะคะ แล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตที่มีปกน้ำตาลนะคะ สีครีมนะคะ แล้วก็ใส่กับนาฬิกานะคะ แล้วก็แหวน แล้วก็ต่างหู Dior นะคะ ประมาณนี้fit check
กระเป๋าด้วยข้างหลัง
กระเป๋าอ้อมีกระเป๋ากระเป๋าสะพายข้างหลังนะคะสำหรับเดินทางง่ายนะ Fit check fit check แบบแบบใดแบบแบบมุมกล้องกว่าได้แล้วแบบว่า ไม่ดูให้ด้วยแล้วก็เบี้ยวติดตูดคนอื่นด้วยอะไรอย่างนี้ ประสบการณ์ชีวิตคู่
เผอิญนะครับ เนี่ยเขาให้เขาให้แบบส่องตัวเอง
เผอิญด้วย
แล้วก็ไม่บอกให้คัดเคิดเลย
เอาแล้วบอกว่า fit check fit check fit check มันคืออะไร
เอ อ
มันก็คือทั้งตัวใช่ไหม
เถียงเถียงอ่ะเถียงเถียง
ไม่จริง ทุกคนต้องเข้าใจเรา มาแล้ว thank you so much มาแล้ว นี่ Nintendo เอาดูจากตรงไหนก่อน อุ๊ย น่ารักนะ เอาได้นะ นี่อันนี้ก็คือปล่อยให้คุณเขาทำตามมีเสื้อด้วยนะ ให้คุณเขาทำตามความฝันเลย ตรงนี้มัน
น่ารักนะ
ของเขาเลยเฮ้ยน่ารัก
มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
น่ารัก มันน่าจะเป็นแค่นั่นปะที่รักถือดีๆนะ ระวังตก
ไม่ถือ
หนูว่ามันเป็นแค่
อ๋อนี่มันเปิดได้นะ
แค่ตู้โชว์ปะแค่แบบเหมือนเป็นแบบถอดออกมาแล้วเอาอันเนี้ยวางเฉยๆอะ
เดี๋ยวนะ
มันคือสแตนี่ไงรูปปั้น
ห้าสิบ ห้าสิบเหรียญนะ
เอาเดี๋ยวหนูซื้อให้
เฮ้ย
ไม่เอา ก็เธอ เธออยากได้อ่ะ ถังดองกี้ กระเป๋ากระเป๋าเท่ปะไหนสะพายให้ดูหน่อยเฮ้ยเธอ เธอเหมือน เธอเหมือนดองกี้จริงๆอะ <laughs> เฮ้ยเจ๋งนะเว้ยเออสะพายแบบนี้ไง เออ แล้วเอ้ยเขาเป็นแบบนั้นปะเป็น crossbody ปะนี่เราอยากได้เสื้อตัวนี้
น่าจะค่อย
อุ้ยเธอชามชามอุ้ยเธอเซ็ตจานเป็นแบบเจ้าหญิง แล้วก็มีแบบเช็ดกลางอ่ะ
มีแก้วสแต็กด้วย
แก้วสแต็กไม่ใช้อยู่แล้ว
ไม่ใช่
ตัวนี้ก็น่ารัก
นี่ Ceramic Bowl Set of Four
อ๋อนี่ไงสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่อ๋อแค่ bowl เฉย
อ่าโบเท่าไหร่อ่ะ ไม่บอกราคา
อยู่ในกล่องโอ้หนักเหมือนกันนะสามสิบห้า
สามสิบห้า สามสิบห้า
มีสี่มีสี่
สี่อัน เขาซ้อนซ้อนซ้อนนะ นี่ดงดงลาเวนเดอร์ของเขา เฮ้ยเธอผ้าห่ม
คืออะไรอ๋อแค่
ผ้าห่มดูดิ นิ่มไหม ว้าว แต่หนาวมากมั้ง
ฮะ
หนาวมากมั้ง ตัวนี้ตัวนี้สวยนะ แต่ว่ามันเป็นผ้าร่ม
มาริโอคาร์เหรอ
มันเป็นผ้าร่ม แต่มันดูเท่ดี เนี่ยดูดิ
มาริโอคาร์
ดูดิ
อืมร้อยหนึ่งเลย
อันนี้น่าจะเกินร้อย
อืม น่าจะหลายอยู่เดี๋ยวดูสิ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันของเขาไปเลยนะคะ เพราะว่าน้องจำก็ ก็เพลิดเพลินกับการเห็นเขามีความสุขนะคะ
สามสิบ
สวยนะ น่ารักดี
ดีกว่าห้าสิบ statue อีก
เดี๋ยวหนูซื้ออันนั้นให้ ตอนนี้กำลังดูนี่นะคะ Animal Crossing นะคะ คือถ้าถ้ามันเป็นสมัยก่อนที่แบบว่าตอนนั้นเล่นบ่อยๆอ่ะ ก็คงจะชอบมาก แต่ตอนนี้แบบ ก็ไม่ค่อยอินแล้ว เออถอนน่ารักอ่ะ เอากลับบ้านได้ปะวะ
หนัก
นี่เราพูดถึงอันนี้
หนักอยู่
หนัก ถาดผลไม้ ถาดแบบ เอ้ย ถาดแบบเสิร์ฟอาหาร serving มันแบบ มันเหมือนของที่อยู่ในเกมเลยอ่ะ
ขนม
มีไว้ใส่โชว์เฉยๆ นี่เป็นของที่ไว้โชว์เนาะ กล่องใส่แบบ มันมันมีอยู่ในเกมนะเนี่ย
อืม
อุ๊ย เซตกาแฟของคุณนกฮูก แต่เขาติดไว้
ตัวแตก
เซตกาแฟของคุณนกฮูกนะตอนนี้คนไม่ค่อยอิน Animal Crossing แล้ว เขาก็เลยไม่ค่อยมาเดินแถวนี้กัน นี่เสื้อคาร์ดิแกนน่ารักนะ สีเขียว
สีเขียวนะ
อืม ไม่หนูชอบเสื้อคาร์ดิแกนอยู่แล้ว ว้าว เธอดูมีตัวนี้ด้วย นี่ไงตัวอย่างนี้
สิบเอ็ด
จากที่ยี่สิบสองต้องไปเอาตัวมาริโอแล้วแหละ
หืม
ต้องไปเอามาริโอแล้วแหละ เดี๋ยวเสียใจนะ
เราจำไม่อยากได้อะไรเลย
ไม่อยากได้เลย อยากได้อะไรที่แพงกว่านี้ เจเจเจอนี่ที่เทนโดซานฟรานซิสโก
Nintendo
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน นี่มาแล้วค่ะ เออหลังหลังจากไปซื้อของนะคะ เราก็เอาของไปเก็บที่ร้านแล้วเอ้ยเก็บที่โรงแรม แล้วก็หาอะไรกินนะคะ วันนี้เราได้เป็นข้าวมันไก่ ชื่อร้านไก่ ใช่ ชื่อ ร้านไก่ไก่
Chicken rice
Chicken Rice นะคะ ก็ขายข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอดอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ข้าวมันไก่ของเรา ก็คืออันนี้นะคะ ก็คือเป็นเลือกเป็นไก่ original ไก่นะคะ มันก็จะประมาณก็คือทั้งหมด สิบห้า เหรียญนะคะ แล้วก็อันนี้ของที่จ่ายเป็นไก่แบบไก่แบบ
ลี
lean ก็คืออกไก่นะคะ อย่างเดียวไม่มีหนัง แล้วก็อันนี้เป็นไก่ทอดที่เป็นซื้อเป็น Sidekick เนาะ แล้วก็มีน้ำซุปเหมือนน้ำซุปที่เมืองไทยเลย เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนนะ คืออาจจะไม่ได้เอากล้องตั้งไว้เนาะนะ
อย่าเลย
เพราะว่ากลัวมากตรงนี้ว่าคนไร้บ้านมันเยอะมากอะเราไม่รู้ว่าเขาจะเดินเข้ามาหยิบหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวจะรีบกินแล้วก็เดี๋ยวจะรีบกลับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปไหนต่อแล้วว่ากันทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้น Waymo นะ
อืม
เป็นรถที่รถคนไร้คนขับนะคะ
ไร้คนขับ
ที่ที่นี่มีอยู่หลายปีแล้ว
อ้าวมันให้มันให้ไปข้างหน้าเหรอ
อ้าว
เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เนี่ยมาแล้ว แต่ว่ากำลังรู้กำลังงงว่าเขาจอดตรงไหนเฮ้ยเขาจอดตรงนี้เหรอเขาจอดตรงไหน
ไม่รู้
โอเค โอเค ไปไปไปนี่ไง เอ็น เอส ใช่ นี่ทุกคนเห็นไหม รถอะเขาจะตั้ง คือเราแล้วแต่ว่าเราแล้วเราตั้งชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูก่อนว่า เราจะขึ้นยังไงวะ นี่
เนี่ยล็อก
อ่ะ unlock
ป๊าบไปเลย
ว้าว โอ้
Good to see you now.
อึ๊บอึ๊บอึ๊บเรากด unlock แช่จากมือถือ ปิดประตูสนิทเปล่า
สนิทแล้ว
start ride เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใส่เข็มขัดก่อนนะ
อุ้ยลืม โอเคเรียบร้อยนี่ไง
อืม ก่อนนะ
นี่กด start
ตา
Vehicle approaching. Hello from Waymo.
นี่ทุกคนไม่มีคนขับ
โอ้โห
Just give us one minute to cover a few riding tips.
ให้ดูว่า ถ่ายใครเห็นว่าไม่มีคนขับนะ
ไม่มีใครขับเลยนะ
This experience may feel futuristic, but the need to buckle up is the same as always.
เรา กำลังจะไป
แล้วแล้วออกตัวแรงมากอ่ะ
Keep your seatbelt fastened, please.
ไม่มีคนขับ ค่ะ
If you're traveling with little ones or expecting, please see the seatbelt card for more information.
นี่ไฟ ดงไฟแดง
We'll do all the driving, so please don't touch the steering wheel or pedals during your ride.
ไม่มีคน ขับนะคะทุกคนเราไม่ได้หลอกนะคะ
You can also use the app or passenger square to speak to a rider support agent at any time.
Waymo ที่ซานฟรานซิสโกค่ะ อันนี้จาก downtown ไป
In the rare
Golden Gate
Golden
case of an
Bridge
Gate ราคาเท่าไหร่คะ
emergency,
<coughs> ประมาณยี่สิบเอ็ด
please keep your seatbelt fastened and
กว่ากว่า ยี่สิบสองเหรียญ
ยี่สิบเอ็ดกว่ายี่สิบสองเหรียญนะคะ
remain in the car unless there's an urgent need to exit.
เขามี แบบ เขาเรียกอะไรนะ มีเซ็นเซอร์เยอะมากเนาะ
Rider support will connect with you and provide
อืม
อืม
assistance. Finally, relax,
นี่
and thank you for riding with us.
ว้าว
จริงเปิดเพลงได้ด้วยนะ
นี่
เนี่ยเพลง
อืมเลือกเพลงได้ด้วยนะคะ
แต่ไม่แน่ใจว่าเพิ่มเสียงไง
<laughs> อันนี้ก็คือจะถ่ายจะถ่ายจะถ่ายกล้องด้วยจะถ่ายลง ไอ จี ด้วยแต่ก็แบบว่าตื่นเต้นไปหมดเขาสั่งเขามีเซ็นเซอร์หมดเลย เขามีเซ็นเซอร์หมดเลยนะว่าแบบถ่ายอะยังไงอะไรเงี้ย
อืม เห็นคนเห็นวัตถุเห็นทุกอย่าง
ไม่มีคนขับจ้า
นี่ครับทางขวาก็ไม่มีคนขับ
นี่เรารถ รถยี่ห้ออะไรคะ
จากัว
จากัว ไปแล้ว บ๊ายบาย ลงจากรถแล้วค่ะ สนุกมาก
นี
ประสบ่การณ์นั่งรถไร้คนขับแบบแบบชิลเนาะ แล้วเธอกลัวไหม
อืมขับดีไม่กลัว
ไม่กลัวเลยแบบไม่รู้สึกเสียวเว้ยอะไรเงี้ยมันมี
นั่งชิงช้าสวรรค์ยังน่ากลัวกว่าอีก
ใช่ <laughs> โอเค เรากำลังถึงที่โกลเด้ นเกตแล้วค่ะ
Golden Gate
แต่ว่าเขาไม่ได้ให้จอดในในนั้นเนาะ
อืม
ก็จอดตรงนี้แล้วเราก็เดินต่อกันไปเองนะ ตรงนี้ก็อาจจะ walk ได้นิดหน่อยเพราะว่าตรงนี้ไม่มีซอมบี้แล้ว อากาศดีวันนี้ แล้วก็แอบเห็นว่าเราเห็นน้องสะพานแดงแบบชัด แบบไม่ใช่เปลี่ยนปีที่แล้วที่ตัดครึ่งไปเลย
ใช่ ไม่เจอหมอก
วันนี้เห็นชัดอยู่นะ
อืม
แล้วบ้านที่นี่อ่ะเขาแบบน่ารักทั้งหมดเลยเนาะ ดอกมงดอกไม้มันสวยอ่ะ เพราะมันเป็นเมืองหนาวอะเนาะ
ด้วยแล้วก็เป็นไอ้นี่เก่าด้วย
เป็นอะไรคะ
ตรงเนี้ยเป็นที่พักทหารเก่าแล้วกัน
อ๋อ แบบทหารผ่านศึกอะเหรอ
ฮะ
ทหารผ่านศึกอะเหรอ
ใช่พวกทหารอะไรเงี้ยเป็นเบนฟิต
ที่เขาแบบว่า you deserve แบบว่าการแบบพักผ่อนที่ดีอย่างเงี้ยหรอ ทางมันโค้งแล้วมันก็หลายทางมากเลยอะทุกคน ไปแล้ว ชูนี่ Golden Gate อยู่ตรงนี้ ปิ้ง เห็นแบบไกลๆแบบวิวแบบไม่ค่อยสวยก่อน
ใช้แว่น
วิวแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก่อนนะ เดี๋ยวเดินไปก่อนนะ เดี๋ยวเห็นอะไรดีๆแล้วจะมาบอก
อ่ะฮะ
มาแล้วเห็นแบบเต็มตัวแล้ว โกลเด้นเกตนะคะ
เราเคยไปถ่ายฝั่งนู้นแล้วเคยไปถ่ายยอดตรงนู้นแล้ว
น้องแดง น้องแดงตรงนี้ตัดกับท้องฟ้าไอ้สีท้องน้ำทะเลสีสวยด้วยวันนี้โอเคได้มาอีกแล้วนะปีนี้
เขียว
หนาวถ่ายรูปไป เรากำลังจะมากินกาแฟร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่เรากินก่อนแต่งงาน ที่เรากินก่อนแต่งงานนะคะ แล้วตอนนี้ก็แต่งงานแล้วนะคะ ไปกันเถอะ ปิ้งมาแล้วค่ะ อันนี้ก็หลังจากที่เดินขึ้นมาเนาะ แล้วก็ต่อแถว เราโชคดีมาก เราได้วิวเดิมที่นั่งเดิมของเราตั้งแต่ตอนครั้งที่แล้ว สองปีที่แล้ว
สองสามปีที่แล้ว
สองปีที่แล้วที่จะเรายังไม่ได้แต่งงานเลย ตอนนี้แต่งแล้วจ้า แต่งแล้วจ้าไหน <laughs> แต่งแล้วจ้า
ปิด
ก็นี่เดี๋ยวให้ดูว่าวิวเป็นยังไง นี่วิวที่นั่งของเรานะ
อ๋อจะมีรูปหัวใจ
แล้วมันมีรูปหัวใจไว้แบบเหมือนแบบปางกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างนี้ แล้วก็นั่งกิน hot chocolate นั่งกินกาแฟไปแล้วก็
ป้อนเค้กกล้วย
อันนี้คือเค้กอะไรกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอม
เขาได้มาเขาเขาตอนแรกบอกไม่กินอะไรเขาเอาอย่างเงี้ย แข็งนะ
เหรอ
ไม่อร่อยอ่ะ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้นวลเหมือนบ้านเราอ่ะ ไม่เอาทิชชู่มาด้วยพ่อ
ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่
ไม่หอมเฉยๆแบบดูแข็งแข็งแห้งๆแพงเลยปะ
หกเหรียญ
หกบาท
ก้อนหนึ่ง
กินไม่หมดเอากลับบ้าน แล้ว ประมาณนี้เดี๋ยวรอกาแฟเพราะว่าคิวเยอะเหมือนกัน แล้วเราก็นั่งถ่ายรูปนั่งเพลิดเพลินรำลึกความหวังเมื่อกี้น้ำนั่งมองแล้วจำคิดแบบว่า เธอเราจำค่อนข้างแบบ อะไรวะเนี่ยเหมือนกันเนาะ แบบยังก็ยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอีเนี่ยอีสะพานเนี่ยคือเห็นในทุกหนังหนังใหญ่ แล้วก็รู้สึกว่าไม่เคยจะเก็ตว่าแบบสักวันหนึ่งฉันต้องมาอยู่ที่นี่ กูมาฉ่ำเลยค่ะตอนนี้
สามรอบที่สามแล้ว
ตอนที่สามแล้วก็แบบเฮ้ยมันมันอเมริกาแล้วก็บอกว่าเออเราไม่ชินเราไม่ได้เราไม่ได้มีความเอ็กเซกว่าจะแบบเนี้ย เออก็แบบว่า แปลกเหมือนกันเพราะวัน วันที่เรามาที่นั่งตรงเนี้ย เราก็ตอนนั้นเรายังเราจะแต่งแล้วแหละหรือว่าเหมือนว่าให้มาให้มาเจอม้า
เออแล้วก็ให้มา
ที่รักให้พาม้ามาเจอก่อน
ให้พาเธอมาเจอมาไม่ใช่ให้พามามาเจอ
เออเออเออ ไม่ใช่เออพาพามาเจอม้าให้ม้ามาดูให้ม้าดูก่อนอืมแต่ว่าก็ เราอะไม่ได้คิดอะไรมากเพราะเรารู้สึกว่า ว่าเอ้ยเราเราก็ไม่ได้คิดร้ายกับลูกเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วม้าคิดไงหมายถึงว่าแล้ว
แล้วโอเคไม่ไม่
อืม ถ้าไม่โอเคจะไม่แต่งงาน <laughs> อื
เออ มากลับไป
อืม
งานด้วย
อืม แล้วก็ แล้วก็มาเพื่อมาดูว่าอยู่ได้ไหมเนาะ ซึ่งมัน
มาอยู่อเมริกาได้ไหม
เอาเอาตามจริงนะทุกคน จำรู้สึกว่าจำลางานได้สองอาทิตย์เนาะ แต่จำไม่อยู่อ่ะ มันก็ไม่เชิงว่ามาอยู่หรอกเพราะมันเป็นนักท่องเที่ยว
มาเที่ยว
เพราะว่าเรามาเที่ยว มันก็จะเหมือนตอบไม่ได้ทั้งหมดหรอกว่า โอ้โห เราจะอยู่ได้ไหม แต่ก็รู้สึกว่าเราหนูหนูก็เราอะไปลองดูแล้วว่าเฮ้ยถ้าอยู่ซานฟรานอะอยู่ค่าใช้จ่ายมันแพงอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าก็คือต้องย้ายเมืองแหละเราก็ไปดูแล้วว่าเออเมืองที่เราจะไปอยู่เป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า ก็ถ้าเกิดอยู่ด้วยกันแล้วก็นั่นน่ะก็น่าจะน่าจะอยู่ได้แหละ อืม ก็อยากให้อันนี้ไม่ได้สนับสนุนให้อยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่แล้วแต่คนนะทุกคนมันแล้วแต่บ้านแล้วแต่คนแล้วแต่ความคิด แต่สำหรับจำอะจำรู้สึกว่า การแต่งงานอะจำก็อยากแต่งงานครั้งเดียว ไม่ได้อยากแบบอุ๊ยไม่ได้ไม่โอเคแล้วเลิกแล้วก็เดี๋ยวไปหาคนใหม่เราก็ไม่ได้อยากเนาะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็ไม่ได้อยากแต่ว่า การที่จะทำให้ดูด้วยถ้วนถี่จริงๆอ่ะก็คือจำว่าการไปเที่ยวด้วยกันแบบสองคนแบบทริปไกลๆแบบไม่ได้ซื้อทัวร์ไปเอง หลงเอง ทุกอย่างเองหิวข้าวหาร้านเองเนี่ยอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้จักนิสัยอีกคนนึงอ่ะเยอะขึ้นเพราะว่า
มันจะ เราจะได้ทะเลาะกัน
ใช่ เพราะมันจะเพราะมันจะรู้เลยว่าถ้าเหนื่อยหิวทะเลาะเป็นยังไง ถ้าถ้าแบบไม่ไหวเรื่องนี้ไม่โอเค เรื่องนี้โอเค อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นจำจำชอบซื้อเสื้อผ้า หรือชอบซื้ออะไรเงี้ย บางคนเขาเฮ้ยไม่โอเค คนนี้ คนนี้เยอะไป อะไรเงี้ย บางคนแบบเอ้ยโอเค บางคน บางคนไม่ชอบผู้ชายแบบ บางคนไม่ชอบผู้ชายแบบ เออเขาเรียกอะไรนะ ชิลมาก หรือบางคนชอบผู้ชายชิลมาก หรืออะไรเงี้ย มันมันจะดูกันได้เลยว่าปรับกันยังไงที่ตรงไหนเนาะ เพราะฉะนั้นอะจำ encourage ให้ทุกคนที่ดูกันอยู่นะคะ ว่าแบบไม่ใช่แค่ไปกินข้าวตอนเย็นแล้วก็กลับบ้านนอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลองมาลำบากด้วยกัน
เพราะว่าการการอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วมันมันมันมากกว่าแค่แบบไปเจอกันเที่ยวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเออ
กินข้าวยิ้มยิ้มเออแล้วก็แบบสบายแล้วก็เลิก
บางคนบางคนนอนกรนรับได้ไหมบางคน
ใช่ ใช่ หิวข้าวแล้วงอแง
แบบ เออเอาเอาเรื่องเรื่องปกติของผู้ชายคือฉี่ไม่ยกโถเงี้ยรับได้ไหม
อืม หรือหรือ
เราแก้ได้ไหมหรืออะไรยังไงเออ
หรือแก้ยังไง เออแบบไม่ใช่แบบว่าเอ้ยฉี่แล้วยกไม่ยกโถแล้วผู้หญิงจะต้องมาทนไม่ใช่แต่หมายถึงว่าเขาเข้าใจไหมว่าอยู่กับเพศผู้หญิงแล้วนะ
เออเขาเปลี่ยนได้ไหมหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออแบบนี้ อืมอืมไม่ได้หมายความว่าให้ทนนะ
เออเพราะเพราะว่าถ้าแบบเอาไปเจอกันตามห้างกินข้าวอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถเห็นอะไรแบบนี้
ใช่เออแล้วก็แค่แบบเจอไม่กี่ชั่วโมงสามสี่ชั่วโมงแล้วก็แยกย้ายมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรการไปเที่ยวแบบทริปไกลๆนะทุกคนไม่ใช่แบบแล้วก็ไปเที่ยวแบบต่างประเทศหรือไปเที่ยวแบบที่ไม่ใช่เมืองไทยอ่ะจำรู้สึกว่า จำสนับสนุนเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้นิสัยเลย แบบถ้าหลงหลงแล้วยังไง หลงแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรเอาใหม่ หรือทะเลาะกันแล้วบอกเออ หรือยังไงแบบทำไมเธอไม่ทำอย่างนี้ล่ะอะไรเงี้ยหรือแบบไหนแล้วเราจะปรับกันได้ยังไงเนาะอ่ะนี่ก็คุยกันมาพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยวดูก่อนว่าได้
ไปดูกาแฟก่อนนะ
ได้หรือยัง
โอเคเดี๋ยวมา นี่มาแล้วกาแฟของเรา เอ้ยไม่ใช่กาแฟ hot chocolate นะคะ คนละถ้วยนะคะ
ยี่ห้อ Equator Coffee
Equator Equator นะ Equator แปลว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้
เส้น Equator
อ้าวไม่แล้วแล้วที่รูปเสือรูปอะไรนี่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยว
อ๋อ นึกว่าแบบว่ามันแปลว่าสัตว์อะไรสักอย่าง โอเค อุ่นๆ ก็เหมือนเดิมเลย แต่ตอนนั้นอะจำไม่ค่อยสบาย กินอะไรไม่อร่อยเลยแบบหวานแล้วจมูกน้ำมูกตลอดอันนี้แบบสดใสมาก นี่เราออกมาแล้วนะคะ แล้วก็กำลังมองด้วยตาเนื้ออีกทีนึงก่อนกลับนะคะ ก็เอ๊ะไปอีกนะบ๊ายบาย เดี๋ยวไว้มาพา
เอาไว้พาลูกมา
พาลูกมา เดี๋ยวไว้พาลูกมาสวัสดีนะ โอเค
พาลูกมาตากแดด
โอเค เจอกัน next station จ้ะ อ่ะ ตอนนี้นะคะได้ของเล่นใหม่อีกแล้ว ก็คือเป็นสแตมป์เหมือนคล้ายๆที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าเราไม่มีพาสปอร์ตที่เราทำไว้เก็บสะสม เราก็เลยสแตมป์ใส่กระดาษไว้ ว้าว อันนี้สวยนะ นี่อันนี้ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว ก็หลังจากไป Golden Gate เสร็จปุ๊บ ก็นั่ง
นั่งรถมา
Uber กลับมา
ที่ Union Square
ที่ Union Square เราก็มาเริ่มปฏิบัติการจริงจังแล้วว่าเราจะเอากระเป๋าใบไหนนะคะ ที่เป็นของขวัญของเรานะคะ แต่ว่าเราก็กำลังเดินไล่ไปอยู่นะคะ ว่าเราจะเอายังไง เดี๋ยวเราจะตกลงเราได้ใบไหนแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะ แต่ว่าณตอนนี้คืออยู่หน้า Dior นะคะ
ช็อป Dior
ใช่ ซึ่งวันนี้เป็นวันจันทร์ก็คือคนน้อยมาก เราเข้าไปเหมือนเป็นคนแรกของร้านเขา แบบไม่ใช่คนแรกคือในร้านมีคนมีเราผู้เดียว เข้าไปก็ตอนแรกก็ไม่รู้อะไรเราก็นึกว่าเป็นคนเอเชีย แล้วก็ Hi อะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเค เขาก็ถามว่า เออ แบบถามภาษาอังกฤษ แล้วพักหนึ่งเขาก็พูดขึ้นมาว่าคนไทยหรือเปล่าคะ แต่ว่าอ้าวน้องคนไทยเหรอคะก็คือ
เพราะว่าจำคุยไงพูดภาษาไทยขึ้นมา
เออ คือจำอะกำลังปรึกษาพี่จ๋ายว่า อยากได้แบบ everyday bag แล้วเขาก็พูดเขาอ้าวคนไทยเหรอคะ ก็เลยบอกอ้าวคนไทยเหรอคะ ก็เลยกลายเป็นเหมือนคุยกันอะไรเงี้ย ก็แบบถามว่าเออเป็นยังไงแบบเราก็ถามเขาว่าน้องแบบเป็นยังไงอยู่ไหนเนี่ยเขาบอกว่าอยู่นี่มาสิบกว่าปีแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ อืมแบบ เขาก็เขาก็เหมือนที่เราเข้าใจแหละก็คือแบรนด์ Dior มันเป็นแบรนด์แบบคุณผู้หญิงอ่ะ มันก็จะแบบไม่พกอะไรเยอะอะ พกอะไรไม่ได้เยอะ คือแบบ ก็ต้องแบบปุ๊กปิ๊กอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างแบบไม่ค่อยหนำใจเรา ไม่ค่อยตรงจุดประสงค์ของเราเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าเออเว้นไว้ก่อนละกัน แล้วก็ไปดูต่างหูอะไรเงี้ย ก็อารมณ์เหมือนคู่เดิมที่จำใส่อยู่ตอนเนี้ย มันก็เลยแบบเหมือนเหมือนเดิมแล้ว ก็เลยไม่เอา ก็เลยคุยกับเขาแล้วก็เออ say goodbye เขาบอกว่า อ๋อ วันวันนี้วันสุดท้ายของหนูแล้วเหมือนกันค่ะ
เอาวันนี้เหรอ
เพราะว่าใช่ใช่เขาบอกวันนี้วันสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะย้ายไปนี่ค่ะ
ฝั่งตรงข้าม
Cartier ค่ะ อยู่ตรงข้ามเลย
อืม
ก็เลยบอกว่า อ๋อยินดีด้วยนะคะ แบบคงจะได้แบบได้รายได้เพิ่มเยอะอะไรเงี้ย เพราะว่า Cartier ก็น่าจะคอมมิชชั่นสูงอยู่ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะเดินตามหาอะไรไปอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายังคิดไม่ตกว่าจะได้อะไรดี
เผื่อใครอยากได้ Cartier หลังจากนี้ก็ไปหาน้องเขาได้
มีคนไทย มีคนไทยอยู่
เออพนักงานขายนะ
พนักงานคนไทยนะคะ เผื่อไปไปอุดหนุนเขา โอเค ปิ้งมาแล้วค่ะ หอบกันมาเลย <laughs> เพราะว่าตอนนี้อยู่นั่งพักที่ล็อบบี้นะคะ โรงแรมเพราะว่าเราเดินอย่างไว
อือฮึ อืม
เพราะว่าเราได้ของมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้โชว์ให้ดูแต่ว่าเราอธิบายก่อนว่า เราเดินอย่างไวแล้วก็เดินแบบคนละถุง ถือคนละถุงแบบจับให้มั่นแล้วเดินไวมาก
อืม
แต่โชคดีว่ารอบนี้เราไม่เจอซอมบี้เลย
อืม
อะไรเงี้ยเราก็กลัวเนาะเพราะว่ามันแบบ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คือ
อืม
เราสังเกตว่าไม่มีใครถือถุงแบรนด์เนมอะไรเลย
ใช่
ใช่ แต่ปัญหาคือ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดู อ่ะที่รักถือถือมาหน่อย นี
อันนี้คือกล่อง่ เริ่มเลย
สรุปจำได้ของขวัญเป็นกล่องเบอเริ่มนี้นะคะ ก็คือเป็น Chanel ทรง Speedy ยี่สิบห้า
ลุย
เออ ไม่ใช่ Chanel อุ้ย
ไม่ใช่
Chanel ว่าอยากได้ อุ้ยเอานั่นนั่นนั่นเอ่อ ได้เป็น Louis Vuitton ทรง Speedy นะคะ ทรงหมอน เป็นแบบคลาสสิกเนาะ ก็แบบคลาสสิกของหลุย เอ่อ ยี่สิบห้า ไซส์ยี่สิบห้านะคะ เพราะว่า เอ่อ แล้วก็มาพร้อมกับสายพัน สายพันหูกระเป๋าด้วยนะคะ จริงๆแล้วอะเราไม่ เราจริงๆอะมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่คุณผู้ชายเขากลัวของเขาพัง เขาก็เลยให้ซื้อไอ้สายพันไปอีกสองอัน <laughs> ก็โดนไปอีกประมาณห้าร้อยเหรียญ
เพราะว่า
<laughs>
เพราะว่าคุณใช้ไม่ระวังและสีมันจะซีดมี
เขาใช้
stain แน่นอนที่เขาพูด
ใช่ แต่ก็ ก็ บอกว่าได้ค่ะ
ก็เลยจัด
ได้ค่ะ อยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าใช้ได้ แล้วก็นี่ได้อันนี้มาอีกอันนึงนะคะ เนื่องจากเราชอบ เนื่องจากเราชอบแว่นตาของเขามาก เราก็เลยได้แว่นตาอีกทรงหนึ่งของ Celine มานะคะ ใช่ ก็ประมาณนี้
เออสองชิ้น
สองชิ้น จุกๆสำหรับการได้ของขวัญที่อยู่ดีๆก็ให้ของเรานะคะ
ของพี่ให้เธอ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ อ่า ทั้งหมดก็โดนไปประมาณ สี่พัน
เออสี่
สี่พันได้ สี่พัน ได้นะคะ รวมแท็กแล้ว แล้วก็ เอ่อ ที่มาว่าทำไมเราต้องรีบเดิน เพราะว่าถุงเราอะมันเป็นถุงหลุย
อืมถุงเด่นมาก
ที่แบบล่อตาล่อใจมาก เพราะมันเป็นถุง จริงๆแล้วอะเขาจะใส่ถุง ถุงขาวอะคลุมไว้ให้ เพราะว่า เพราะว่าคนอะเวลาเดินอะเขาก็จะ เขาก็จะกลัวเหมือนเราเนี่ยแหละ แต่ว่าเนื่องจากเราใส่ถุงใหญ่
แต่ถุงหมด อืม
กล่องเราใหญ่เกิน เขาก็เลยไม่มีถุงขาวให้ เราก็เลยบอกว่า เออ whatever เอามาเถอะ เพราะว่าวันนี้มันไม่ได้วันคนเยอะเหมือนวันอาทิตย์เนาะ แล้วมันก็ไม่ได้มืดขนาดนั้น
อืม
หนูก็เลยบอก เราก็เลยบอกว่า เออ งั้นเอามาเถอะ whatever เอามาเลย แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวรีบเดิน
อืม
อืม ก็ประมาณนี้เนาะ ใช่แล้วค่ะ
ก็จะไปพักผ่อนต่อก่อน
แล้วก็ ใช่ วันนี้ก็น่าจะหมดกิจกรรมแล้วค่ะ แล้วก็
อืม
เดี๋ยวคลิปถัดไป ถัดๆไปก็จะเป็นของวันต่อไปนะ แต่เราจะเว้น เอ่อ เรื่องการรักษาไว้เป็นอีก part หนึ่ง เป็นอีกคลิปแยกหนึ่งไปเลย
อืม
ก็จะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นคลิปต่อไปมันอาจจะ skip ไปเป็นวันหลังจากผ่าอะไรเงี้ย ที่ถ่ายได้กิจกรรมอื่นๆที่ทำได้นะคะ
อืม
ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนนะ อาจจะอยากอาบน้ำหรืออะไรอย่างงี้ก่อน
อืมต้องเตรียมตัวด้วยพรุ่งนี้
โอเค ต้องเตรียมตัวแล้ว ไม่เป็นไรทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไป
อืม
โอเคไหม
โอเค
โอเค เจอกัน